ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ข้างหน้าของกูเม่เอ็มคอเทียนะครับวันนี้เรามีนัดจะสัมภาษณ์กับเชฟใหญ่คนหนึ่งครับเขาบอกว่าเราจะเริ่มต้นมาคุยกันที่ตลาดสดกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่ามนุษย์เราจะทำอาหารเก่งได้อย่างไรจริงๆเรามีพิธีกร2คนนะครับ เหมือนเดิมแม้ว่าเราจะไม่เจอเขานานเขายังรักษาความเสมอต้นเสมอปลายก็คือไม่ตรงเวลาเหมือนเดิม
ครับครับเชฟครับครับผมตามนั้นเลยครับผมเดี๋ยวผมไม่บอกครับผมเดี๋ยวผมไปแค่คอยดูครับ ให้พี่ดูซื้อเองเลยครับผมครับผมเชฟใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้เชฟดูแค่นี้นะครับเชฟครับผมผมต้องไปหาพี่ดูก่อนครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเชฟมือหนึ่งของประเทศไทยที่เราจะคุยด้วยนั้นเป็น นี่ไง ดีดี ดีดี
เดี๋ยววิ่งมาใหม่
ดีดี
หอบ
หอบอะไรมา
หอบมาหอบงานมาดิ
หอบงานมา
ครับผม
ผมไม่ต้องการคุณก็ได้ผมสัมภาษณ์เชฟคนเดียวก็ได้
ไม่ได้ครับผมพี่ไม่มีทางได้สัมภาษณ์เชฟครับเชฟจะสัมภาษณ์ต้องผ่านผมเท่านั้นสวัสดีครับผมคุณผู้ชมอะไร
อะไรครับ เป็นไปไม่ได้ อะไร ก็นัดทีมงานนัดเชฟมาแล้วไม่ใช่เหรออะไร
เชฟบอกไม่มาครับตรงนี้ครับผม
ทำไมอ่ะ
เชฟบอกว่าเราต้องทำตามที่เชฟบอกก่อนถึงจะได้สัมภาษณ์เชฟเขาเป็นระดับประเทศ
โอเคบอกมาเลยครับเชฟอยากได้อะไรครับ
เดี๋ยว เชฟอยากให้คุณแสดงความสามารถครับในฐานะที่คุณเป็นถึงพิธีกรรางวัลระดับประเทศ
โอ้โห
นี่
โชว์เลยไหมจะให้ทำอะไรครับตีลังกา
ครับผม ไม่ต้องครับผมง่ายๆครับ
อะไรครับ
เชฟก็จะให้คุณนี่ไปซื้อเครื่องปรุงต่างๆ
อ๋อเดี๋ยวจะสาธิต
ส่วนผสมเดี๋ยวสาธิต
เราก็ซื้อส่วนผสมให้เขาเอารายการมาเลยซื้อทีเดียวนี่อยู่หน้าตลาด
ครับผม ไม่มีครับ
ซื้อเดี๋ยวจัดให้เลย
ไม่มีครับ
อะไร
เชฟบอกแต่เมนูมาแล้วให้คุณซื้อส่วนผสมเอาเองเมนูครับเพนเน่ซอสปลาไหลผัดน้ำพริกลงเรือ
ขั้นแรกนะ
ครับ
ซื้อเรือก่อน
เดี๋ยวก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปผัดในเรือ
พี่ดูแถวนี้มีเรือ แล้วลงเรือไง
แล้วแต่
ลิงอาจจะไม่รู้เมื่อกี้แกล้งทำตลก
ครับ
ภรรยาผมเคยเปิดร้านนะครับแล้วคุณคิดว่าผมเนี่ยจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเชียวหรือ
ผมคิดอย่างนั้นครับผม
ถูกต้องผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยไม่เคยช่วยอะไรเลยด้วย
อ่ะไม่ได้จ่ายตลาดนานยังเข้าไปข้างในเลย
ไม่เคยจ่ายเลย
อ่ะเข้าไป
อย่าใช้คำว่าให้ผมซื้อจริงๆนะ
ซื้อจริง
เพนเน่ใช่ไหม
เป็นนี่
ไม่ยากเลยอ่ะ ลิงจะเลิกถ่ายได้ยัง
ไม่เชฟเขาคอยให้ดูพี่ตลอดว่าอย่าให้มีใครมาช่วยพี่
ถ้าซื้อไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
อันไหนอ่ะ
นี่ไงตระกูล เอาเว้ย ถามพนักงานได้ใช่ไหม
ก็ไม่รู้แล้วแต่พี่ต้องซื้อเองดิเคยเข้าไหมกี่ชาติในครั้งชีวิตนี้
ดูการเอาตะกร้าเข้าเนี่ยรู้ว่าเป็น
เอ้าโห
เนี่ยเป็นไง คล่องไหม
ครับผม
มันก็ต้องเป็นเส้นอะไรพวกนี้แหละเทือกๆนี้แหละ
ก็อ่านสิ
ก็มันไม่เขียนไว้มันเขียนแต่ซาโฟเกลียพิวยูลูวีดา
นี่ไง ไม่ต้องอ่านก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
อย่าให้เจอเพนเน่นี่ไงโอ้โธ่ลิงโอ้โธ่โธ่ดูเลเพเน่เมเซเลลิโซ เลเพเน่ลิโซเป๊ะ
เออ
ปลาไหล
ซอสปลาไหล ปลาไหลไม่ไปร้านญี่ปุ่นเหรอ
เนื้อสัตว์อยู่แถวไหนจ๊ะ เนื้อปลา นี่ไงครับสวัสดีค่ะฮ่าฮ่าลิง
ค่ะ
มันไม่น่าเชื่อว่า แผนการทั้งหมดมันจะจบลงง่ายนี่ปลาเนื้ออ่อนรู้จักไหมที่ภาคอีสานนิยมกันมาก
นี่ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนทรายแดงจาระเม็ดทรายขาวปลาลิ้นหมาปลาลิ้นหมา
ปลาลิ้นหมาเขาไม่ใช้มั้ง
มีปลาไหลไหมคะ เออ ไหนไหนไหนด้านไหนคะ
นี่
นี่ โอ้โห ช่วยมากเลยอะลิงมาช่วยหรือมาอ๋อมันเป็นแบบฟรีซเหรอ แบบสดมีไหม มีแต่แบบนี้เลย
สดทำไมไม่ขายทำไมไม่ขายแบบสด
ก็เขาไม่มีเอ๊ะ
ทำไมไม่ขายแบบสด
เขาไม่ได้เป็นคนจับ
เฮ้ ยทำไมไม่ขายแบบสด
แบบสดอยู่ตลาดครับ
อ๋อเฮ้ยแบบสดอยู่ตลาด
พี่ต้องไปหาที่ตลาดเลยไม่ปัญหาคือมันไม่ว่ามันใช้อย่างนี้หรือไม่มันมีอย่างเดียว น้องหยิบมาจากไหนอะน้องหยิบมาจากไหน
ตู้โฟเซน
มีปลาไหลชนิดอื่นไหม หมดแล้ว เผื่อเขาเอาแบบว่ามันไม่ เฮ้ยแต่ว่า
มัน
ไอการที่มันทำอะไรมาแล้วเนี่ยมันอาจจะใช้งานได้เลยนะเหมือนมันย่างมาให้แล้วอะ
ไม่รู้อ่ะ
เนื้อมันก็จะหอมไง เอาอันนี้ละวะปลาไหลเท่าไหร่อ่ะยิงดูดิกลับไปดูดิปลาไหลเท่าไหร่
ก็น่า เฮ้ย 600 กว่า
โอ้
เอาอันใหญ่ไปเลยเปล่า
เอาอันเล็กแล้วไม่เอาอันสำรองด้วย แพงมากเลยอ่ะ29 บาทถั่วฝักยาว สมัยก่อน5 บาทกำเท่านี้ แต่คงนั้นสมัยเราเด็กๆไม่ซื้อไว้มัน
นี่ไง นี่
อะไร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 เอามาเฮ้ย
ข้าวโพดเปล่าข้าวโพด ข้าวโพด
รู้จักน้ำพริกลงเรือไหม เขาใส่พริกแกงอะไร ชิเป่งแล้ว
รู้จักแต่น้ำพริกกุ้งเสียบไหม
เฮ้ยนี่มันมีบอกเลยมันพริกอะไรแต่ตอนนี้ต้องมีพริกแกงอะไรสักอย่างพริกแกงส้มพริกขิงแกงกะหรี่
ผัดน้ำพริก
น้ำพริกมัสมั่น
น้ำพริกแกงเผ็ดเปล่า
น้ำพริกแกงเผ็ด อันนึงแล้วซื้อกะปิไปนิดนึง ซื้อน้ำพริกแกงเผ็ดไปแล้วก็เอากะปิไป น้ำพริกลงเรือใส่กะปิเหรอน้ำมันข้าวคลุกกะปิ ไม่ใส่เครื่องปรุงเนี่ยไปหาเอาข้างหน้าเชฟเขาต้องมีเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆน้ำตาลทรายอะไรไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ
น้ำเนี่ยครบแล้ว
ครบแล้วก็ไปจ่ายตังค์ครับ
มั่นใจมั่นใจ สบายอ่ะสบายอ่ะลิงอ่ะลิงเอ้ยสบายมากเลยเอาลิง
โอ้ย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 แบตหมดครับเชฟ
บ้านนี้เป็นบ้านมีกรรม เป็นบ้านคนบาป คุณควรจะไปให้ไกลจากบ้านนี้
โอ้ ลิง เฮ้ยไปเถอะนี่มันเขาบอกว่าบ้านของคนบาปคนมีกรรมแล้วต้องรีบออกไปยินอะไรเลยเหรอ เมื่อกี้ไปเถอะ
ได้ยิน คุณจะตกใจอะไรเนี่ยอายุคุณเนี่ยจะ100อยู่แล้วอะ
หนังผีแน่ๆไปเถอะ
พูดอะไรนะ
บ้านของคนมีกรรมต้องรีบไปจากที่นี่ เห็นไหมล่ะ ลิงไปอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่วันนี้พี่เล่นวันนี้พี่ดู
เฮ้ย เฮ้ย จะโผล่มาทำไมดูดิ
ไม่ใช่บ้านคนบาปบ้านคนบาปที่ไหนนี่มันบ้านทรงไทยก็จริงแต่ว่ามันเป็นร้านอาหารของผมบ้านผมเอง
อ่ะจริงป่ะ
ใช่ที่นี่
ชาคริตแย้มนาม
ครับผมถูกต้องครับ
อย่า
อะไรอะไร
ไอคนบาป
อะไร
ทำไม
อะไร
นี่ไง
ทำไม
อะไรอะไรอะไร
บ้านช่องไม่จักกลับนี่แต่งงานแล้ว เมียนี่นอนกอดบนข้างอย่างเดียวเลยอย่า
เดี๋ยวคุณมาทำอะไรที่นี่ที่
ชอบแต่เรือนไทย
ที่นี่มันเป็นร้านอาหารครับคือเป็นบ้านทรงไทยครับเราก็มาเช่าที่นี่ทำร้านอาหาร
เรือนไทย อ๋อ
เขาบอกคุณติดเรือนไทยติดเรือนไทยนี่ติดร้านอาหารเหรอ
ผมเป็นเจ้าของร้านอาหารที่นี่ครับ
ไม่ใช่นวดในเรือนไทยอย่า
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ครับ
ตกลงที่คุณบอกว่าเชฟมือหนึ่งของประเทศไทยที่เราจะมาทำการสัมภาษณ์วันนี้
ครับ
คือไอเนี่ยเหรอ
อย่าคุณ
ใช้คำว่าไอ
ยังไงพี่
อย่าเรียกเขาว่าไอ้
ยังไงพี่
รู้จักมาตั้งเป็น 10 ปีแล้วเป็นพระเอกทำกับข้าวงั้นแหละ
เขาเป็นเจ้าของ เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารสยามวิสดอมนะครับผม
โอ้โห
อ่า
โอ้โหทำเป็นกับข้าวเป็นเปล่า
ทำเป็นสิครับ
เก่งเปล่า
ต้องลอง
ตกลงได้คุยโทรศัพท์กับพี่ลิงใช่ไหม
ใช่เชฟที่พี่ลิงคุยด้วยจริงๆแล้วคือผม
อะไรนะเมนูบอกเมนูอีกทีดิ
เพเน่ซอสปลาไหลน้ำพริกลงเรือ
ซอสปลาไหล ครับ
พี่จัดให้ครบละ
อ่าฮะครบ
มีไม้พายด้วยหรือจะเอาเรือขึ้น
ไม่เป็นไรอยู่แค่บ้านทรงไทยก็พอ
เขาบอกว่าคุณชอบมาเรือนไทยเพราะคุณมีสาวอื่น
อ่าฮะ ฮะ
ไอ้คิดพี่ไม่นึกเลยแกจะเป็นคนอย่างนี้
เดี๋ยว
นี่ไม่ห่วงเมีย
แต่งงานกันมายัง
เดี๋ยว
หม้อข้าวยังไม่ทันดำ
เดี๋ยวหม้อข้าวยังไม่ทันเดาคืออะไร
แกมี เอาคนไทยเขาพูดเหมือนว่า
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
คือยังทำครัวยังไม่ทัน
พอ ออกเรือแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
เลยไง
ทำครัวไม่กี่ครั้ง
อ่า
ก้นหม้อข้าวเขาใช้ฟืนหุง
อ่า
ยังไม่ทันนี่ไงออกโทรทัศน์พี่เห็นกับตา
ไหน
นั่น
อุ้ย
นั่น
สวัสดีค่ะ
หน้าจอทีวียัง
อุ้ย
สวัสดี
ทำขนาดนี้
เดี๋ยว
วุ้นเส้นพี่ไม่อยากจะพูดเลยว่า
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่นี่นะนางเอกผม
คุณ ความสัมพันธ์เป็นไร
นางเอก
คุณรักเขา
ใช่
คุณรักเขาคุณเลยไปอยู่กับเขาแม้ว่าบ้านเขาจะอันตรายคุณก็ไปอยู่
ใช่
ไอ้คนโชด กูไม่รู้จะพูดอะไร
เดี๋ยว หมายถึงในหนัง
ในหนังค่ะใน
ในหนังเหรอ
ในหนังใน
หนังใช่ค่ะ
เดี๋ยวในหนังมันเท่าไหร่เรื่องจริงมีต่อไหม
ชีวิต จริง เรื่องจริงไม่มี
ไม่มีอ่ะโอเคสบายใจอ่ะโอเคสบายใจ
ต่อเต๋ออะไรล่ะไม่มี
เป็นคนดี
เป็นคนดี
นะคนดี
ไม่งั้นเมียมาฉีกอก
ตกลงนี่คือเรื่องแม่เบี้ย
ถูก แม่เบี้ยครับผม
ค่ะ
แล้วก็ได้นางเอกใหม่เป็นน้องอ้อม
ค่
ครับ
นี่เรื่อง
ะ
ผม
แรกเลยป่ะครับ
เรื่องแรกเลยค่ะ
ใช่
เฮ้ยน้องใจกล้ามากนะพี่ได้ข่าวว่าเรื่องแบบนี้นะกับพี่หม่อมน้อยนะไม่ธรรมดานะน้อง
ต้องไป
ค่ะ
เดี๋ยว
ดูครับ
อันนี้ผมสนใจอยากรู้เพราะว่าปกติหนังของพี่น้อยเนี่ยจะแทรกความคิดเสมอไม่ใช่ว่าคุณจะมาดูหนังแล้วแบบเฮ้ยจะดูฉากนู้นฉากนี้ไม่ใช่จริงๆเขาจะแทรกเรื่องที่ว่าเราจะสอนว่าการเป็นมนุษย์มันเป็นยังไง
อ่าฮะ ใช่ ไงใช่ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็มีสอดแทรกคำสอนอยู่เหมือนกัน
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดีที่น่าจะคุยกันแต่ก่อนอื่นคุณรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นเชฟ
ครับ ครับ
รู้ค่ะโอ้โห
เก่งด้วยใช่ไหม
ใช่
คุณทำเป็นไหม
แล้วอย่างนี้หนูจะยังไงอะคะเป็นหญิงไทยชีวิตจริงเหรอคะ
ชีวิตจริงทำได้ไหม
พูดไปเต็มเต็มปาก
อะไรง่ายๆต้มๆซุกกงซุกี้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อืม
ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกมือของคุณแม่ค่ะ
อ๋อลูกมือให้คุณแม่
อ๋อไม่ค่อยได้ทำเองนะอ๋อแต่นี่ก็เป็นชายหนุ่มที่
ไม่ค่อยได้ทำเองเดี๋ยวคุณ
ก่อนจะคุยกันเนี่ยผมขอเริ่มรายการด้วยการท้าเชฟมือหนึ่งต่อสู้
ทำเอง
ค่ะ
กับเด็ก เด็กใหม่ใช้คำว่าเด็กใหม่ของวงการอาหาร
วงการอาหารด้วย
อ่า
คุณมีอะไรจะพอต่อน้องก็ได้ไหมผมจะให้ทำกับข้าวคนละเมนูแล้วแข่งกันเลยใครอร่อยกว่ากัน
ได้ผมมีเชฟให้เลย
โห
เชฟมาช่วยกันน้อง
เชฟมาช่วยน้อง
ส่วนผมเนี่ยช่วยคุณ
ได้
โดยการให้คุณทำจากวัตถุดิบที่ผมซื้อมา
เดี๋ยวพี่ซื้อมาเดี๋ยวก่อนนะเราบอกเพเน่ซอสปลาไหลผัดน้ำพริกลงเรือ
เพเน่ได้มาแล้วไงเพเน่
เดี๋ยวก่อนเส้นเพเน่
มีอะไรบ้างคะ
เพเน่ได้
เส้นเพเน่ใช่
ใช่ทั้งหมดแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเพราะว่าเรากำลังจะทำมาเป็น
มีถั่ว
adapt ถูกไหม
ถู
อืม
ถั่วฝักยาว
กต้องมีน้ำพริกลงเรือต้องมีถั่ว
ก็ไม่ได้ใช้
มะเขือ
มะเขือ
มะเขือเปราะไม่ได้ใช้ถั่วฝักยาวไม่แน่ไว้ก่อน
ไม่แน่ไว้ก่อน
ครบแล้วเนี่ยพริกแกง
เดี๋ยวพี่
ปลาไหลนี่ไง
ปลาไหลอ่ะ
ใครดูเขารู้ว่าปลาไหลอ้อมดูรู้ไหมว่าปลาไหล
นี่ไง
ค่ะค่ะปลาไหล
พี่เอาปลาไหลเทริยากิมาเนี่ยนะ
ก็มันมีอย่างนี้
<laughs> หมักพร้อม
มันมีอย่างนี้
ใช้ได้ไหมเชฟ
ใช้ได้ใช่ไหม
เพราะว่าคนที่ไปซื้อสมองเขามีแค่นี้จริงคือผม
เอาได้ไหมคะ
แต่ผมมีปลาไหลสดอยู่ในร้านนะ
ไม่เอาอันนี้ก็
จะให้ผม adapt จากนี้
ตั้ง600
โอ้โห
ไม่ใช่อะไร
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวผมเพื่อพี่ดู
ปลาไหลมันไม่ใช่ของชาติเรา
เดี๋ยวผมใช้อันนี้
เนี่ยเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวนะพี่
ครับพี่
เครื่องแกงพี่แกงพี่เอามาทำอะไรครับ
น้ำพริกลงเรือน้ำพริกลงเรือต้องมีพริกแกง
ไม่มี
ผมเตือนเขาแล้วตอน
คือน้ำพริกลงเรือคือการสังขยา คือเอาของเหลือที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยของหวานกับของอะไรเอามาผัดรวมกัน
อ๋อลงเรือคือการ
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจืริงๆแล้วเนี่ย
ม
ต้องมีกะปิเหรอ
เจ้าตัวปลาไหลเทริยากิเนี่ยมันก็หวานหอมแบบญี่ปุ่นแล้วเพราะเราจะต้องมา adapt ให้เป็นกึ่งอิตาเลียนไทยมีญี่ปุ่นเข้ามาอีกขอบคุณครับพี่ดูครับ
อ่า
ครับผม
ได้พี่กินนะ
เป็นเอเชีย
แต่ผมจะทำให้อร่อยจริง
กินเลย ขอแข่งเลย
อ่า
ฮะ
เราจะได้คุยเรื่องผมอยากฟังเรื่องแม่เบี้ยผมชอบงานหม่อมน้อย
ได้
ได้ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่
ผมว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จ
เราจะมีกรรมการกลางที่ไม่ใช่เราสองคนมาตัดสิน
โอเค
อืม
30 นาทีนะเชฟ
ได้ครับพี่
อ่า
30 นาทีนะอ้อม
ค่ะ
โอเคไป
ไปโอเค
เชิญครับ
ไปกันเลยค่ะ
และในการแข่งขันในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชฟชาคริตจะมาปะทะกับ
เชฟอ้อมและเชฟส้ม
เชฟส้ม
และวัตถุดิบของเราในวันนี้ก็คือ เหาเหมา
ไม่ใช่
วันนี้คุณชาคริตที่ต่อให้นะคุณมีเพื่อนเชฟของร้านคุณคือคุณส้ม
ครับ ครับ
ค่ะมาช่วยน้อง
เอานะ
ค่ะ
อ้อมคืออย่างนี้น้องอ้อมเนี่ยเป็นนางงามรุ่นน้อง
โอเค
แต่ว่าห่างกัน
ค่ะ
19 ปี
โอ้โหจริงป่ะเนี่ย
ใช่
ไม่พี่ไม่ต้องบอกหรอกครับเพราะ
เหรอ
เวทีเดียวกัน
ว่าหน้ามันบอก
คือจะ
แต่ก่อนนี้ก็นักแสดง
อยากเมื่อก่อนเป็นนางเอกคู่กับพี่ดูนะ
แล้วก็มาเป็นเชฟมากี่
เป็นเชฟมา 5 ปีแล้วค่ะ 5 ปีแล้ว
5 ปี
อืม
วันนี้คุณจะให้น้องอ้อมสู้ด้วยเมนูอะไรครับ
เมนูขนมต้ม เพราะว่าน้องอ้อมมาเป็นแม่เบี้ย ต้อง
ค่ะ
อ๋อ
เอางูมาสู้กัน
ฮะ
เชฟทางด้านนี้
ครับ
ไม่ต้องครับเพราะงูอยู่บนหัวของเชฟผมอยู่แล้วสบาย
ต้องบอกให้ตอนแรกเมื่อวานคุยกับเชฟที่ร้าน
ครับ
ว่า
ถึงขั้นจะไปเอางูเห่ามาให้ <laughs> บอกเดี๋ยว ออกทีวีก็โหดไปแล้วหนึ่งอย่างสองผมว่าไม่กินกันหลายคน
ก็เลยเป็นปลา
ครับผม
ก็เลยเปลี่ยนปลาไหลดีกว่าแล้วก็
ไหล
ค่ะ
มาเป็นน้ำพริกลงเรือเพราะว่าในเรื่องของแม่เบี้ยมันมีการต้องลงเรือ
ค่ะ
นะครับแล้วที่มาพอมาเป็นปลาไหลคุณเล่นมาปลาไหลย่างปั๊บใช่ไหมเราก็คิด
ใช่ มันมีขายแค่นั้น
เฮ้ยแล้วมันก็เป็น เรื่องโบราณที่มันเกิดขึ้นในสมัยใหม่ก็เลยมาผัดกับเส้นเพนเน่เลย
พร้อมนะครับจะจับเวลา
พร้อมพี่
คุณเชฟและน้องอ้อมครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เตือนว่า30 นาทีจริงๆครบปั๊บต้องวางมือเลยนะ
ครับผม
วางเลยใช่ไหมคะต้อง
เอาจริงจังเลยนะ
ว่า
ยกมือขึ้นอย่างนี้เลยปะคะ
อย่าวาง
แล้วต้องรับกติกาด้วยนะครับใครแพ้ลาออกจากวงการอาหารไปอย่ากลับมาเหยียบพื้นแผ่นดินไทย
ค่ะ โอ้
อย่า
เดี๋ยว
อีก
ใช้คำว่าวงการอาหารวงการบันเทิง
ก่อน ถ้าอร่อยทั้งสองอย่างก็ไม่ต้องลาออกนะถ้างั้น
โอเคโอเค
เราจะเริ่มการแข่งขัน ด้วยการนับถอยหลังณบัดนี้99
โอ้โห
โอ้โห
98
อย่าทักอย่าทักดูว่าจะนับถึงเท่าไหร่อย่า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ได้
ทัก นับ
เล่นไปแล้วได้แล้วก็
เออ
โอเค
เล่นไปแล้วได้แล้วก็
นะ
โอเคโอเค
มาเล่นต่อไม่ใช่ว่าอย่า
ครับผม
เริ่ม คุณชาคริตไม่พูดพ้ร่ำทำเพลงหยิบส่วนผสมขึ้นไปเอาพริกสับเลย
โอ โอ้
ทางนู้นขูดเส้นยาวทางส้มขูดเส้นยาว
ค่ะทางส้มจะขูด
อืม
เอามาโปะ
มะพร้าวคลุกให้ค่ะ
ทางอ้อมขูดเส้นสั้น
ค่ะของน้องอ้อมขูดเพื่อจะทำไส้ค่ะไส้มะพร้าวนะคะ
อืม ค่ะ
ไหน
อ๋
โฆษกคุยกับ
อ
คุณชาคริตครับ
ครับผม
ที่เห็นอยู่ตรงบริเวณนั้นเนี่ยเขากำลังหั่นพริกชี้ฟ้าแล้วก็มะเขือใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผมคือจะเอามาโขลกแล้วครับตอนนี้
โขกแล้วนะครับ
จะเอามาโขกนะครับเอาหัวโขกหรือว่าเอาอะไรโขกครับผม
ครับ โขลกครับสาก
เกลือครับ
สักกระเบือ
ครับสากครับ
นี่นะครับเริ่มตำแล้วนะครับเชฟชาคริตเริ่มตำแล้วนะครับ
อันนี้เราจะทำไส้นะน้องอ้อมขูดน้องอ้อมขาความถี่เรา
ปริมาณไม่กำหนดนะ
ขา
ถี่เท่าเขาสิลูก
อ๋อ
ความถี่เท่าการตำ
เราต้องขูดให้ถี่เท่ากันเลยลูกกันเลยค่ะ
เอาได้ได้
ลักษณะเชฟส้มเนี่ยจะให้ว่าเดี๋ยวขูดมะพร้าวเสร็จมานวดแป้งอันนี้เป็นแป้งทำขนม
ค่ะ
เรียกว่าขนมอะไรครับคุณส้ม
ขนมต้มค่ะ
ขนม
ขนมต้ม
แล้วก็สีใช้ใบเตยค่ะนี่เป็นใบเตยเป็น
น้ำใบเตย
น้ำใบเตยกับน้ำดอกอัญชันค่ะ
ครับคุณชาคริตเขาเน้นไปที่น้ำพริกก่อนเลยนะฮะก็คือตำน้ำพริกขึ้นมาก่อนนะฮะและในขณะเดียวกันก็ต้มเพนเน่ไปด้วย
ครับผม ครับ
ใส่ไปเลยลูก
อ๋อ ได้ค่ะมือเลยเห
ใส่แล้วเคี่ยว
เยอะ
รอคะ
เลยใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลยค่ะ
ไปเปล่า
เยอะแค่ไหนอะคะ
ใส่หมดเลยค่ะ
โอ้
โอเค
หมดไปเลยค่ะ
อันนั้นคือเขาทอดไส้เหรอหรือ
ครับ
ผัดไส้ค่ะ
ผัดไส้
เอาไส้กับน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำตาลโตนดค่ะ
มันจะนุ่มกว่าน้ำตาล
มันจะหอมกว่า
คุณไม่ต้องมาช่วยพูดมาทางด้านนี้เขาหรอก
อ๋อครับผม โทษ
คุณเอาตัวคุณให้รอดนะครับ
โอเคโอเค เฮ้ยผมน้ำพริกผมจะเสร็จแล้ว
ใส่กัน
คุณชาคริตครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรอันนี้ผมเรียกเฉยๆครับผมไม่มีอะไรครับผมคุณชาคริตครับคุณเคยทำไหมครับเมนูนี้คุณเคยทำมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับคิด
นั่น
สำหรับรายการนี้เลยครับ
จะกินได้ไหมครับคุณชาคริตครับ
ได้ครับผม
คุณชาคริตเคยทำกับข้าวให้ภรรยาทานไหมครับ
ทำบ่อยครับ
แล้วภรรยาพูดว่า
อร่อยมาก
อ๋อ คุณอ้อมครับ
ต้องอร่อยแน่เลยค่ะ
ผมว่าติดอยู่ที่นิ้วมากกว่าอยู่ในจานนะครับ
คุณไม่ได้ใช้นวดแล้วกดลงไปหน่อยครับ
อ๋อต้อง
เอามันขึ้นมาแล้วก็ค่อยกดมันลงไปครับ
ทั้งมือเลยเหรอคะ ได้ค่ะ
คุณนวดหรือคุณแทงด้วยนิ้วครับ
<laughs> นิ้วหนูยาวนิดนึง
ในเรื่องอ้อม
ไม่เหลวแล้วค่ะ
ทำกับข้าวอะไรครับ
ว้าวว้าว
ในเรื่องจะเป็นอาหารไทยค่ะก็จะมี
อาหารไทย
มีทั้งของคาวของหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรหลักๆเลยที่แบบเฮ้ยดูแล้วแบบพิสดารมากเลย
ที่มันจะมีปลากรอบป่นจิ้มกับ แตงโมอะค่ะ
แตงโม
ใช่ รู้สึกเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ
คุณอ้อมครับ
แป้งก่อน
ค่ะ
จริงๆแป้งมันสีขาวใช่ไหมครับ
อันนี้มันเป็น <laughs> อันนี้มันเป็น
เทาๆแล้วนะครับ คุณล้างมือหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะนี่มันเป็นน้ำดอกอัญชันค่ะ
น้ำดอกอัญชันนะ
หนูล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะกินได้ค่ะ
เหนื่อยๆเหมือนไม่รู้จะทำอะไรต่อ
โอ้ย ร้อนร้อนร้อน
เหรอ
พี่ดูคะจะเสร็จแล้วค่ะ
จะเสร็จแล้วเหรอ้
โอ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ
เขาผัดไส้เสร็จแล้วนะครับ
ผัดไส้จะเสร็จพอผัด
ตอนนี้มะพร้าวกำลังคลุกกับน้ำตาล
ค่ะผัดไส้แล้วเดี๋ยว
นี่ผมก็เสร็จแล้วผมรอเส้นอย่างเดียวเนี่ย
กลายเป็นสีน้ำตาล
คุณชาคริตครับ
ครับ
ปลาไหลที่พี่คุณซื้อมาพอที่จะใช้ได้ไหมครับ
ผมพยายามจะ adapt แล้วครับ
นี่ไงเขาอ่านปลาไหลแล้วเขาอ่านปลาไหล
น่าจะได้ครับผมว่าคิดซะว่ามันเหมือนหมูหวาน
ถ้าคุณไม่ไหวจริงคุณเอาไปทิ้งถังขยะก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ชาคริตเชฟที่เก่งเนี่ยมีอะไรที่เรา
ครับ
แล้วก็แป้งบางๆนิดนึง
อยู่ในครัวเราต้องทำให้มันกินอร่อยได้นะ
มันก็คือใช่มันก็ต้อง adapt ได้ผมว่าจริงๆแล้วอาหารมันไม่มีขอบเขตพี่
อันนี้คุณจะรู้ไงว่ามันได้ละ
มันจริงๆแล้วมันประมาณ 8-9 นาทีครับ ใช่แต่ว่าเมื่อกี้นี้เหมือนน้ำมันยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่แล้วนี่ผมเติมเพิ่มเข้าไปอีกน่าจะอีกแป๊บหนึ่ง
ในแง่การ present เนี่ยทางนี้ได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี
ครับผมมีการแกะงูมาด้วยนะครับผม
แกะสลักงูมาด้วย
หนูว่าน้อง
ดูการปั้นนะครับของนางเอกของเรานะครับผมเรียกว่าทักษะสูงมากนะครับแต่ความสามารถต่ำสุดๆนะครับผม
ปั้นแป้งบางมาก
ครับผมติดไม้ติดมือเต็มไปหมดนะครับผม
คือไส้เนี่ยปกติเราจะปั้นเป็นลูกได้ต้องปล่อยให้มันเย็นก่อน
อ
ครับ
นิดนึงนะคะแล้วค่อยมาปั้นอย่างนี้ก็ได้ค่ะถ้ามือทนความร้อนได้
ืม
นั่น
คุณชาคริตถอดใจแล้วเหรอครับ
ผมรอเส้นอยู่พี่
อ๋อรอเส้น
ผมรอเส้นปุ๊บนี่ถ้าเส้นเสร็จปุ๊บ5
อร่อยไหม มั่นใจไหม
นาทีผมเสร็จเลยนะ
เหรอ
มั่นใจว่าอร่อยไหม
อร่อย
ดูเวลาที่ลิง
มันจะประหลาดมากเพราะพี่จะไม่เคยกินที่ไหนก่อนมาโลกผมขอยืมเกลือหน่อยนะพี่
<laughs> เอาเลยค่ะ
มียืมวัตถุดิบด้วยอะ
โอ้ดอกเกลือซะด้วย
<laughs>
โอ้มืออาชีพมากเลยมาดิบแบบไม่ต้อง
ครับผม
ลวกแล้วค่ะ
ค่ะลวกแล้วค่ะ
นานไหมนานไหมของส้มลวกนานไหม
พอลวกแล้วมันลอยขึ้นมาก็ถือว่าสุกแล้วมาคลุกมะพร้าวแล้วก็จัดได้เลยค่ะลอยขึ้นมาค่ะให้ลอยขึ้นมา
อ๋อวิธีดูคือลอยขึ้นมา ถ้าครบ30แล้วมันไม่ลอยขึ้นมาก็กินทั้งอย่างนั้นนะส้มผมไม่รู้นะ แป้งกับตัวครีมเนี่ยเป็นฝรั่งแต่น้ำพริกเป็นของไทยจะมาอยู่รวมกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ภาพลอยปุ๊บแล้วก็ค่อยหยดน้ำ
เหลือ20วิ 5
เหงื่อหยดลงไปใน
4 3
กดดัน
2 1ปล่อยมือ ฝั่งโน้นนะครับเป็นงูนะครับ แล้วก็เป็นขนมต้มที่งูหวงมาก ถึงกับขดล้อมไว้เลยว่าจะอร่อยขนาดไหน
ไข่งู
เหมือนไข่งู ฝั่งนี้อะไรนะเพนเน่
เพนเน่ปลาไหลแทนงูเพราะเดี๋ยวโหดไป แต่ว่าผัดกับซอสครีมน้ำพริกลงเรือ
แล้วโรยด้วยปลาฟูให้ด้วย
ใส่โบทาก้า
เราจะไปสู่คณะกรรมการตัดสินว่าของใครอร่อยกว่ากัน
คุณหึงเนี่ย
คุณหึงไหมทางโน้นเขามี love scene
ไม่ผมบอกผมไม่หึงเพราะว่าเราเองเราก็เราเข้าใจว่าเป็น
เสียงสูงทำไม
ผมอะถ้าอยู่ในเรื่องอยู่ในบทไม่มีอะไร แต่ถ้ามีต่อมีเคลียร์ ผมพูดแค่นี้
เดี๋ยวโชว์หน่อย
ดูครับท่านผู้ชมครับดูดิไม่ใช่คนบ้าอะไรจะเป็นอย่างนี้
แหมนี่ก็ส่องจริงกล้องเนี่ย กลางคืนก็จะแบบพาโนรามาเป็นวิวสวยเชียว แล้วก็จะมีปลูกองุ่นด้วย
เฮ้ย
ภาคภูมิใจเสนอมาออกที่นี่เองนะจ๊ะ ไม่ได้มากับต้นนะจ๊ะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีแต่เห็นบอกว่าบ้านหลังนี้นี่เกิดขึ้นเพราะพี่ดูจริงป่ะคะ
จริงก็คือ